ว้าว มันดีอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ เยือกเย็นเหลือเกินแม่สาวน้อย เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดอะ เบสนะครับวันนี้เป็นคลิปมาเปิด lucky draw กันอีกแล้วนะครับผมเป็น lucky draw ใหม่ที่ปืนนี่ก็เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งได้จับเมื่อวานนี้เลยก็คือปืน R9-0 นะครับผมจริงๆก็ R9 ก็ได้นะครับเรียกง่ายๆเนาะก็ปืนกระบอกนี้เป็นสายลูกซองนะครับบอกไว้เลยว่าผมยังไม่ได้ลองใช้แบบจริงๆจังๆเลยนะครับถ้าวันนี้ให้ผมไปใช้ใน rank เนี่ยผมน่าจะใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับต้องฝึกหน่อยแต่เนี่ยมันเหมือนเป็น เบียร์หรือเปล่าแต่ skin นี้เนี่ยมันเป็น skin ที่แบบว่าเหมือนจะเป็นเดี๋ยวนะถ้าลองเลื่อนดูแอนิเมชันของเขานะครับ คือ อ๋อคอแห้งทันทีอ๋อไม่ใช่ เป็น skin คล้ายๆกับ skin เบียร์นะครับผม <laughs> ถ้าพอผมคิดผิดหรือว่ามันหิวอะไรขนาดนั้นนะครับก็ขออภัยนะครับผมมันเหมือนมันเป็น skin ที่แบบว่า skin เบียร์ครับเอาง่ายๆ เห็นไหมครับผมว่าพานท้ายนะครับหรือด้ามจับท้ายของเรานั่นเองก็จะเป็นมือจับนะครับเห็นไหมชัดเลยนะครับ <laughs> ชัดเลยชนแก้วครับโอ้โหแบบถือแก้วเบียร์อยู่อะไรประมาณนี้นะครับเจ้าปืน R9-0 Hopper ใน skin นี้นะครับไม่มีการเพิ่ม effect skill นะครับก็ไม่มีรูปแบบ effect skin แต่อย่างใดนะครับผมก็เป็นแบบนี้เลยเนาะเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเลยดีกว่านะครับว่า lucky draw อันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยที่เราเห็นก็จะเป็น AK117 ใน skin เบียร์นะครับ <laughs> ใช่เลยฮะมันเป็นการเฉลิมฉลองนั่นเองนะครับผมไม่รู้ดิมันเป็นการเฉลิมฉลองแบบว่า2ปี Call of Duty Mobile หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีสเปรย์นะครับผมว้าว cheers very good แล้วก็กระเป๋าเบียร์ครับผมโอ้โหเอาไว้พกไปแบบแคมป์อะไรอย่างนี้นะแล้วก็เบสบอลนะครับว้าว ต่อไปก็จะเป็นระเบิดใน MP นะครับผมก็เฉยๆนะผมคิดว่า skin ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบใหม่นะครับที่ไม่ค่อยจะซ้ำเท่าไหร่เนาะถือว่าเท่ดีนะครับและต่อไปก็จะเป็น Mustang นะครับหรือว่า Muscle Car ของเรานั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้ผมคิดว่า skin ก็ถือว่าเท่นะครับมีรูปแบบการเปิดขอบลายยางนะครับที่เป็นสีขาวเนาะแล้วก็จะมีการตัดด้วยสีที่เป็นแบบน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าตัดกันสวยดีนะครับแต่ว่าอย่างที่เห็นไปครับคือรถก็ยังไม่มีรูปแบบการเปลี่ยนไปไม่ได้ใส่ skirt หรือว่าไม่ได้ใส่แบบว่าเขาเรียกว่ายังไงแต่งท่ออะไรอย่างเงี้ยเสียงท่อแบบบูมบูมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยครับรออยู่รออยู่สายแว้นต้องมีครับแล้วก็จะเป็น calling card นะครับ calling card จะเป็นเนี่ยดูใกล้ๆเลยโหหมักเบียร์ชัดๆนะครับ <laughs> รวมถึงนี่ครับผมท่าทางครับโอ้โหล่าเริงจัดอันนี้โดนไปประมาณ3ขวดได้รู้สึกว่าจะแบบถ้าใส่เป็นเพลงหมอลำจะเป็นยังไงเนาะท่าทางเนี่ย <laughs> โคตรได้ครับแล้วก็ตัวละครหญิงเนี่ยครับตัวละครเป็น skin ใหม่นะครับก็น่ารัก บอกได้คำเดียวเลยว่าชุดนี้มันดีเหลือเกินครับแต่ชุดนี้สวยดีครับซื้อให้แนนใส่ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยชุดนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรอ่ะทุกคนชุดนี้สวยมากครับโอเคต่อไปก็ R9-0 นะครับ Hopper มาเลยครับผมลูกซอง กระบอกใหม่ครับผม ว้าวเท่จัดมาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะเสียไปกี่ CP นะครับกลมๆเลย CP ของผมก็ตอนนี้เติมมา 25,000 CP นะครับมาดูกันว่ามันจะเหลือกี่ CP นะครับผมถ้าสุ่มจนครบนะครับผมป่ะลุยกันเลยดีกว่าครับ ให้เพื่อนพอดีอยากเติมเกมเปย์สาวอ่ะมีร้านดีๆแนะนำไหมอ่ะนี่ไงล่ะ Over Top Up ร้านเติมเกมชั้นนำสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพียงแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1. เลือกแพ็ค 2. โอนเงิน 3. ส่ง ID ให้ทางร้านเติม
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเพียงเท่านี้ก็รอ CP เด้งเข้าตัวได้เลยหากใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ 20 CP ปั๊บโอ้โห ใจหายแวบ ขอให้ได้ขอให้โดนเฮ้ยมีการลดด้วยว่ะลด 25 CP ครับส่วนลดพิเศษ โอเคไปครับปั๊บ ว้าวเฮ้ยกระเป๋าเท่ดีนะอยากได้แบบนี้ของจริงบ้างนะครับต่อไปก็ 90 CP ครับผมราว180 CP ครับปังปังโอ้โหเพชรบอยครับ380 CP ไปบัม โอ้โห K117 ครับดูใกล้ๆสวยมากครับ ดูใกล้ๆถือว่าสวยมากๆเลยครับผมทุกคนโอเค ต่อไปก็750 CP นะจ๊ะ let's go โอ้โหบัสโซคาแล้วก็ 1,000 CP ปั๊ม 1,900 CP ปั๊ม อ๋อ เจริญพร 2,600 CP ปั๊ม อ๋อเจริญพร ต่อไป 4,000 CP ปั๊ม มาเลยผม พระเอกของเราในวันนี้ครับ ว้าว โหเห็นมือชัดเจนเนี่ยผม มาเร็ว R9-0 Hopper ว้าว Hopper เท่ดีครับผมทุกคนแต่ผมยังเดารูปทรงมันไม่ออกไม่รู้ว่าคนออกแบบนี้แบบหิวเบียร์หรือเปล่านะครับ <laughs> โอ้โหเท่จัดเดี๋ยวลองซูมแล้วก็ลองเล็งลองเล่นดูนะครับโดยที่ผมอาจจะแต่งเดี๋ยวเราลองไปลองแต่งปืนR9-0 ก่อนแล้วกันนะครับป่ะเราไปลองกันเลยดีกว่าครับโอเคทุกคนของแต่งผมก็จะลองแต่งประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับปืน R9-0 Hopper นะครับประมาณนี้ก่อนละกันเนาะอาจจะไม่ได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่า ก็ลองใช้ก่อนละกันเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แบบฝึกเล่นจริงๆจังๆสำหรับปืนนี้นะครับแล้วก็ผมอยากจะมาบอกทุกคนครับตอนนี้มันเท่มากๆครับผมชอบมากและผมคิดว่ามันต้องมาแน่ๆก็คือว่าทุกคนเห็นไหมครับ skin Legendary มันเท่อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเราทำภารกิจหรือว่า camo นะครับจนได้ปลดล็อก skin นะครับผมไม่ว่าจะเป็น skin ทองว้าว skin เงินนะครับแล้วก็ skin อะไรเนี่ย ยาพิษแล้วก็ skin diamond นะครับว้าว ถ้าเราได้มาทุกคน คือมันสามารถใส่กับ skin อะไรก็ได้นะครับที่เป็นปืนนี้เข้าใจไหม โอ้ยผมตอนเนี้ยผมอยากจะเก็บมากๆรอก่อนรอก่อนเจอแน่ครับแล้วก็ตัวละครหญิงของเรานะครับโอ้โหค่อนข้างน่ารักมากๆผมชอบมากเลยน่ารักเกินไปโอเคผมก็จะเซตประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูสักหน่อยดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็เล่นง่ายหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้จะเป็นการทดสอบการเล่นแบบ first time เลยนะแล้วก็ดู skin ปืนด้วยนะครับว่ามันสวยหรือเปล่าเนาะและตอนนี้นะครับผมโอ้โหเมื่อวานไม่ได้อัพคลิปอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าขอโทษที่ไม่ได้อัพคลิปเลยครับ <laughs> คือเคร่ง rank มากครับตอนนี้แบบผมอยากจะให้ rank มันขึ้นไปสู่Legend นะครับทุกคนดูดิมันเหลืออีกแบบนิดเดียวเองอะตอนนี้ผมอยู่ Grandmaster 2นะครับก็อยากจะขึ้นไปจนแบบ Legendary เหลือแค่นิดเดียวเองทุกคน เนี่ยเหลืออีก1 2 2 3เหลือแค่3 rank นะครับ3ขั้นผมก็จะขึ้นไปสู่ rank Legendary แล้วนะครับต้องไปให้ได้ครับแล้วก็อยากจะถามแบบอันดับ1กับอันดับ2อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขาเล่นจนแต้ม 8,000 เนี่ยเขาโอ้โหไม่หลับไม่นอนเลยเนี่ยโอ้โหโหดเกินอันดับ64ก็ดีเลยครับ <laughs> ไปลุยกันเลยดีกว่า มาผมวันนี้ก็จะเป็นหมวดธรรมดานะครับทุกคนอย่าไปซีเรียสนะเรามาลองเล่นปืนกันนะครับ ก็จากที่ถือมาแล้วทุกคน มันไม่ค่อยเห็นแบบว่าด้ามจับชัดอะเสียดายมากครับคือด้ามจับทุกคนเห็นไหมคือด้ามจับข้างหลังไงครับที่มันเป็นมือจับเบียร์เราไม่เห็นน่ะเสียดายเดี๋ยวผมขอแบบว่าปรับ FOV ให้มันแบบต่ำที่สุดแล้วกันเอ้ยสูงที่สุดแล้วกันนะครับ ปึ้ม โอเคก็มุมมันจะกว้างขึ้นเนาะไปเราลองไปลุยกันเลยดีกว่าครับลองดูว่าเอฟเฟกต์มันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับเพิ่งเปิดกับทุกคนเมื่อกี้นี่เองไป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  โอมไม่ทัน ป๋องป๋องว้าวแรงจัด หาใครไม่เจอป๋องป๋องเฮ้ย ป๋อง โอเคผมรู้สึกว่าเล็งยิงอ่ะเดี๋ยวขอดูนะครับถ้าเล็งอ่ะเหมือนปืน Assault Rifle เลยเว้ยดูดิเหมือนวะ อย่างเหมือนครับโอ้โหตอนนี้อะไรทีมเราไปดันอะไรโอเคไปครับปั๊บป๋องป๋อง ป๋องป๋อง ป๋องป๋อง โอเคป๋องป๋องเอฟเฟกต์อยากเห็นเอฟเฟกต์ใกล้ๆอ่ะ ป๋องป๋อง โหเป็นเหมือนว่าเป็นเบียร์แบบคิดภาพง่ายๆเหมือนขวดเบียร์แตกอะครับ <laughs> เหมือนมากครับประมาณนั้นแหละป๋อง โหถือว่าแรงนะครับคือดีเลยฮะผมรู้สึกว่าปืนนี้มันดีมากนะยิงง่ายมากครับแล้วก็ยิงแบบออกทีละ2นัดลูกกระสุนก็เยอะครับเนี่ยเห็นปะ มีโอกาสที่เราแบบจะยิงตายได้ง่ายขึ้นแบบเยอะมากนะครับ โอเค ถ้านัดแรกไม่ตายนัด2ก็ยังมีซ้ำอ่ะคือปืนมันยิงออกทีละ2นัดอ่ะ คือเท่มากอ่ะสรุปเกิดไหนวะเนี่ยเฮ้ยส่วนกระสุนก็ถือว่าใส่กระสุนได้เยอะมากๆเลยครับผมก็อยากจะพยายามเล่นแบบว่าในแรงให้ทุกคนดูนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้อะ <laughs> แค่ตอนนี้ผมเล่นแบบว่าช่วงนี้นะครับไต่แรงเนี่ยก็มีเล่นกับน้องๆที่เป็น FC ด้วยนะครับก็มาเล่นด้วยกันสนุกสนานนะครับก็เจอคนเยอะแยะมากมายเนาะใครที่ได้เล่นกับผมก็ยินดีนะครับ <laughs> ปึ๊บโหเดี๋ยวนะทีมเรามันมีปืนกลแล้วมันแบบว่ากดได้ผมไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยตอนเนี้ย โอ้โหเน้นเน้น เน้นเน้นโอ้โหเต็มหัว โอ้โหเน้นเน้น โอ้โห อีกนัดหนึ่ง เฮ้ยปึ๊บปั๊มโอ้โหแรงจัด ทุกคนแรงจริงๆครับ โอ้โห โอ้โห ผมชอบตัวที่มันลั่นเร็วอ่ะทุกคน ชอบมากนะครับ โอ้โห เท่จัด เดี๋ยวนะโหลดกระสุนก่อน ป๋องป๋องเฮ้ยไม่ตายเฮ้ย โอ้โห ลั่นโคตรรัว แล้วก็ลั่นโคตรรัวเลยก็โคตรดีครับผมเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวผมจะไปพยายามลองเล่นในแรงให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับดูดิ โหดูเพื่อนเราให้ตายเถอะ บ้าบอ เพื่อนเราเล่นวีทอครับผมแบบ ยิงใครไม่ได้เลย โอเคป่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โหรอบนี้ว่ะทีมนั้นตึงอยู่นะ <laughs> ชื่อถือว่าตึงอยู่นะน่าลองครับโอ้โหด่านนี้ไม่ได้เล่นนานมาก เฮ้ยแต่แบบ skin ปืนเนี้ยแล้วก็ปืนเนี้ย R9-0 ผมคิดว่าเล่นจริงๆน่าจะเล่นได้นะครับแล้วแบบดีมากนะก็เทียบเท่ากับ KRM เลยก็ว่าได้นะครับแล้วข้อได้เปรียบของมันก็คือมันสามารถแบบว่ายิงแล้วยิงทีละ2นัดนะครับ เนี่ยเห็นปะ โอ้ย โกงจัดแล้วก็กระสุนมี14นัดยิงยังไงก็ไม่หมดนะครับมาเด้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  เฮ้ย โอ้โห reload กระสุนอะไรอยู่เพื่อน โอ้โหเน้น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  ของมันดีเกินไม่อยากดันเยอะว่ะ โอ้โห2นัดเน้นๆครับ แรงด้วยวิ่งไวด้วย โอ้ไม่สามารถกดค้างได้นะครับปืนนี้ ถ้าเราหากว่าเรากดค้างเนี่ยมันจะ ยิงออกในล็อตที่2ไม่ได้นะครับข้อดีของลูกซองก็คือวิ่งเร็วด้วยนะครับ ว้าว โคตรดี โคตรดี หาใครไม่เจออีกแล้ว โอเคปล่อยรถแล้วกัน ให้รถมันวะไม่ให้รถมันหาครับ โอเค เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว สวัสดีเพื่อน โอ้โหโกงจัด ทุกคนมันแรงมากครับ เฮ้ย เอาแล้วในแรงต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้
Enemy in sight.
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา โอ้เน้นเน้น เน้นเน้นของจริงปล่อยรถก่อนปล่อยรถก่อน รถมาทางนี้ว่ะโหรถไปอย่างเร็ว ไปไหนวะน่ะ โอ้โห มาดิมาดิ เข้าไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหดักเลยว่ะ <laughs> โอเคได้อยู่เฮ้ยผมค่อนข้างชอบปืนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการแบบหาของแต่งที่ดีที่สุดนะครับแต่อันเนี้ยผมก็คิดว่ามันน่าจะดีแล้วนะครับแล้วผมจะไปลองแล้วก็หาวิธีการเล่นในแรงให้มันแบบ โหดกว่าชาวบ้านเขานะครับ ทุกคนรอชมได้เลย
Enemy contact.
เอาเฮ้ยโดนตบคืน <laughs> ไม่เป็นไรครับถือว่าเห็น skin แล้วกันโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ลองซูมดิ ผมว่าซูมไม่น่า work ครับยิงแบบเนี้ย work สุดละ ข้างหลังเฮ้ยเพื่อนโดนเหรอเพื่อนโดนเหรอเอาว่ะเอาว่ะมันเอา skin ผมไปว่ะผมไม่ยอม เอาเฮ้ย <laughs> มันไม่ใช่ skin ผมเฮ้ยมันก็โกงเหมือนกันนะเนี่ยเขาก็เล่นได้นะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับแต่ผมยังไม่ชินเลยอะ ผมไม่ค่อยชิน FOV ปรับแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ชอบความที่มันยิงออกเร็วมาก
Targets in sight.
ว้าว หัวแท็กหัวแท็ก you know มาแล้วจ้า อยู่ใสอยู่ใส ปอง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 โอ้โห ชิวๆเฮ้ยปอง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 โอ้โห ปองปอง ปองปองโอ้โหเน้นเน้น บอกเลยเน้นเน้น ข้างบนเหรอข้างบนเหรอ บัม เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะมีฝั่งนู้นมีคนเล่นธนูว่ะ ต้องไปแจมแล้วเฮ้ย ไม่ใช่ ปองปองวู้ฮู้มาดิใครเฮ้ยเห็นนะเห็นนะเห็นนะ ความแรงมันเป็นเรื่องของปีศาจ ปีศาจโอ้ย เอาว่ะเฮ้ย เฮ้ยมีคนยิงหลังผม ปองปองโอ้โห <laughs> ทุกคนผมค่อนข้างชอบปืนนี้อ่ะ ตลกดีอ่ะเวลายิง โอ้โหยิงแล้วนะอะไรล่ะระยะนี้ก็ได้ครับ เฮ้ยปองปองโอ้โหไม่ทันนะครับโดนเขาสอยก่อนเฮ้ยเราตัวสุดท้ายนี่หว่าเขาปิดฉากหน่อยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเอาดิเอาดิมาดิ เอาเด้โคตรแจ่ม <laughs> เท่ๆเฟี้ยวๆโอ้ผมรู้สึกว่ามันจบเร็วไปเดี๋ยวเอาอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนป่ะ โอ้โหคิวเฮาเอาแล้วก็เริ่มแล้ว
Enemy contact.
มาเริ่มกลางคันอีก โอ เค
Target down.
คิวเฮาน่าจะมันนะผมทุกคนคิวเฮานี่นัวแน่เอาดิเอาดิมาดิมาดิ เฮ้ย โอ้โหเอาดิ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 มาอยู่ไหนอะเอาหายไปไหนวะเอาเฮ้ย
Enemy down. Contact with enemy.
อะไรเพื่อน เฮ้ย โอเค ของมันแรงอะของมันแรงเกิน
Enemy contact.
ของมันแรงเกินเพื่อนเฮ้ยใครยังไงตีไงเน้นเน้นบอกเลยเน้นเน้นพี่ไม่ปล่อยอะไรน้องโอ้โหอีกตัวหนึ่งไม่ทันครับเอ้าฝนตกเฉย ทุกคนฝนตกอีกแล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อยเกินถ้าเสียงเข้าขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ยไม่ทัน ปังปังปังโอ้โหเน้นๆปังปังโอ้ปังปังโอ้โห โคตรชอบอ่ะชอบเลยอ่ะปืนเนี้ยผมชอบเลยอ่ะ โอ้ โอเคมา เฮ้ย
Contact with enemy.
ปัง
Target down.
ปัง ปัง ปังปัง วู้ ไหนต่อไหนต่อไหนต่อ ขอแบบใจๆอ่ะเพื่อนขอแบบใจๆอ่ะ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้ยินได้ยิน ปังปังโหโคตรไกล
Enemy down.
เฮ้ยเฮ้ยไหนวะปังเอาไม่ตาย
Targets in sight.
ปังโหเน้นๆนะครับเน้นๆเน้นๆบอกเลยเน้นๆดีจะจัด โอ้ผมเริ่มชอบแล้วว่ะ ดิเอาดิ โอ้ยไม่โถเอ้ยโอ้ยไม่โดน แหมถ้าโดนนะ มีเหวอ
Enemy contact.
เฮ้ยเฮ้ย enemy contact
Targets in sight.
enemy contact
Headshot.
โอ้โห เน้นจัด เน้นจัดมาดิโอ้ยฝั่งนู้นเกิดเยอะกว่าวะ ปอง ปอง
Contact with enemy.
วู้เฮ้ย ปองปองโอ้ไม่ทันครับ เอาวะเอาวะเอาวะอะไรอะไร
Contact with enemy.
อะไร
Targets in sight.
มันไม่มีแบบ reload กระสุนเร็วอะผมอยากได้มากแต่ก็ไม่เป็นไรครับเฮ้ยปอง ปองปอง ปองปอง
Tango down.
โคตรชอบเสียงมันเลยวะ เอาละเอาละ มาดิมาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ อุ้ม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่า
Enemy down! Enemy contact!
ไหนวะไหนวะหาไม่เจอเฮ้ย โอ้โหเน้นๆแรงจัด ข้างหลัง โอ้ว้า ว
Tango down.
ทุกคนผมชอบปืนนี้ว่ะ จริงๆค่อนข้าง ชอบเลยนะครับ ป๋องป๋องโอ้โห เอาดิเอาดิป๋องเอาดิเอาดิ ของจริงของจริง ของจริงไม่เก็บแต้มเว้ย เฮ้ยไหนวะไหนวะเฮ้ยเจอแล้ว
Contact with enemy!
โอเคครับผมทุกคน <laughs> เฮ้ยมันว่ะเฮ้ยผมชอบมากครับปืนนี้ โอ้เดี๋ยวใน rank เจอกันครับ rank Legendary แบบว่า Legendary สายโหดกว่าเดิมนะครับเดี๋ยวเจอกันโอเคครับผมทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเอาผ้าที่ตากไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มาเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมอย่าลืมกดไลค์กันนะครับ Let's go.